ฟอร์ดแจกแหลก by ครูจูน present ฟอร์ดเฟี้ยวอ่ะ จริงเปล่า
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับจ๊ะเอ๋ฟอร์ดแจกแหลกนะครับ วันนี้ก็ มากับเจ้า Wildtrak นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็น หก speed นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเช่นกันนะครับผม ก็วันนี้ออกมารีวิวนอกสถานที่บ้างนะครับ ก็ ลูกค้าจะได้ดูอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับ ก็ลองมาดูเลยนะครับว่าตัวนี้เรามีแคมเปญอะไรมานำเสนอ วันนี้ก็ ตัวนี้นะครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หกสิบ งวดนะครับ พร้อมแต่งให้พอสวยงามนะครับผมตัวนี้ครับ ก็ลองมาดูเลยนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้าเลยเราจัดการ เปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่นะครับผมตัวนี้นะครับผม นี่เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมด้วย ติดครอบไฟหน้าให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ ไฟหน้าจะเป็นแบบไบ แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็ไฟตัดหมอกจะเป็น แอล อี ดี ด้วยเช่นกันตัวนี้ นี่ผม พร้อมด้วยนี่นะครับกรอบป้ายนะครับ ของ Ford Performance นะครับผมตัวนี้ เท่ๆเลย ตัวนี้ด้านหน้านะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับสี่จุดนะครับเตือนกันชนด้านหน้านะครับผม เหมือนตัวท็อปเลยแบบนี้ มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างล้อก็จะเป็นล้อแม็กสิบแปดนิ้วนะครับ นี่นะครับผม สวยงาม แล้วก็ กระจกมองข้างนะครับนี่ครับมีไฟเลี้ยวนะครับผมพร้อมด้วย ไฟนะครับส่องพื้นนะครับตรงนี้เผื่อไว้เวลากลางคืนนะครับลูกค้าชอบลุยป่าอะไรเงี้ย ตัวนี้นะครับ กุญแจนะครับก็จะเป็นแบบ Smart Keyless นะครับสามารถ ใช้มือปลดล็อกหรือว่ากดล็อกได้เลยที่ประตูนะครับเพียงเรามีกุญแจอยู่ ใกล้บริเวณนี้ กันสาดมากับตัวรถสี่ชิ้นพร้อมด้วยราวหลังคานะครับผม แล้วก็มี roll bar นะครับนี่นะครับมาจากศูนย์เลยก็ตรง Wildtrak พร้อมด้วย ไฟเบรก นะครับดวงที่สามแบบนี้เลย ท้ายกระบะก็จะมี พื้นปูกระบะนะครับ liner นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับของแท้แล้วก็ยังมี ตัวนี้ของ Wildtrak นะครับจะมี ช่องเสียบไฟนะครับสำหรับเผื่อเราไปตั้งแคมป์หรือว่า ออกเที่ยวป่าอะไรเงี้ยต้องการใช้ไฟนะครับก็สามารถเสียบต่อได้นะครับเป็นรถที่ ดีมากๆเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะมีข้อไฟท้ายนะครับผมอ่า พร้อมด้วย เบ้ารองมือจับท้ายนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยครับ ตัวรอง ฝาครอบกระบะท้ายตัวนี้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Wildtrak ก็เรามีกุญแจล็อก ล็อกกระบะท้ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับกันคนอื่นมาเปิดเล่นแล้วก็ ตัวนี้ เราจะมีตัว torsion bar นะครับช่วยผ่อนแรง สำหรับฝากระบะท้ายนะครับ มันสามารถ ใช้ผ่อนแรงได้มือเดียวก็เปิดได้แล้ว สบายมากนี้นะครับผมแล้วก็ยังมี กล้องนะครับ กล้องถอยติดอยู่ที่โลโก้เลยพร้อมด้วย กันชนท้ายที่เป็นสีกาไฟ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ทั้งสี่จุด แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมี กล้อง บันทึกวิดีโอด้านหลังแถมเพิ่มให้กับลูกค้าอีกต่างหาก ดูนะครับรอบๆดูนะครับ ลองดูภายในนิดนึงนะครับ ภายในนะครับ ดูดูด้านหลังก่อนนิดนึง เบาะนะครับก็เป็น เบาะหนังเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มาจากโรงงานเลยของไวโรงงานเลยของ Wildtrak หนังแท้นะครับผมตัวนี้ ก็เป็นตะเข็บคู่ด้ายสีส้มครับเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับผมตัวนี้ แล้วก็มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้านะครับนี่ถึงจะเป็นตัว เกียร์ธรรมดาครับก็ คนคนขับนะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมี พวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมตัวนี้ออปชั่นก็อาจจะน้อยกว่าตัวท็อปนิดนึงแต่ก็ถือว่าล้ำมากเลยครับชุดคอนโซลหน้านี่เป็นหนังอย่างดีนะครับผม โอเคตัวนี้ กุญแจ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ push start นะครับผมตัวนี้ ดีมากเลยครับผม ก็ รวมๆแล้วถือว่า ออปชั่นนี่ ดีมากเลยครับสุดยอดก็ ในในราคาที่ไม่แพงนะครับเพียง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ก็ ตอนนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบงวดผมแต่งให้แบบนี้เลยก็ยังไงก็ลอง ทักหรือว่าโทรเข้ามาคุยกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับด้านล่างนี้ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็จะ
แจกแหลกและเฟี้ยวจัดเอ้ยโปรที่นี่เขาดีจริงไหมมีเลี้ยวเซลที่นี่ก็แม็กจะทำให้หวาดเสียว
อาจจะมี อะไรมาเซอร์ไพรส์เพื่อนำเสนอตอนนี้ โควิดครับผมก็ อยากจะทำอะไร ให้ลูกค้าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ
ทุกอาชีพ
สวัสดีครับ
เกียว เอ้ยฟอร์ดแจกแหลกที่นี่เขาเฟี้ยวจัด หรือคุณเคยเจอโปรที่บอกว่าไม่เฟี้ยว เข้ามาหาทีมงานของเราจะจัดให้คุณต้องเลี้ยว ไม่ต้องห่วงเราไม่ทำให้เสียเที่ยว ดูดีๆพวกเราเลยในโลกโซเชียล ฟอร์ด Ranger ที่แต่งแบบ Raptor ชุดแต่งแบบออฟโรดเราก็จัดให้คุณแบบเวอร์เวอร์ ฟอร์ดเอเวอเรสต์ SUV ก็ดีอะส่วนลดจะเอากี่แสนอะดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มีอะ ฟอร์ด Wildtrak หรือ Raptor มาจองมาทดลองขับ และจะแถมชุดแต่งแฮมเมอร์ สุดท้ายฟอร์ด Mustang นำเข้าโดยฟอร์ดไทยแลนด์แล้วก็จัดให้จัดเต็ม
วันที่สิบหกเออมันตรงเป๊ะ
โปรดีที่สุดบอกเลยต้องรีบมาจอง
วันที่สิบหกนี่ก็ได้ วันวันที่ พอดีเลยนี่เอาโซ่เอาลาภมาส่งแล้วลาภมาส่งลูกส่งหลาน
ที่ฟอร์ดแจกแลกเราแจกให้หมดฟรีดาวน์ฟรีดอกรับรองหรือคุณจะบอกว่าฟอร์ดไม่เฟี้ยวอ่ะที่ไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเหลียวอ่ะ
ดีก็อยู่ดีมีแหงมาโอ้ยคารอทเด้ทุกที่นะเดี๋ยวนะคารอทเด้ เอาเอา
ฟอร์ดเรนเจอร์ทำไมมันเท่ได้ขนาดเนี้ย ในโซเชียลเขาบอกว่าฟอร์ดแจกแหลกและเฟี้ยวจัด เอ้ยโปรที่นี่เขาดีจริงไหมมีเลี้ยวเซลล์ที่นี่ก็ไม่